สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ พบกับสาวเวลัมอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวเวลัมมี อ่อม ไก่นะคะ วันนี้กับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือน้ำพริกค่ะ เนี่ยค่ะ มากินกันเลยค่ะ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหน ชิมดูค่ะ อร่อยค่ะ แซ่บ กับแจ่ว ตับ อ่อมไก่ใส่ตับใส่กึน แซ่บเลย มื้อนี้สาวบุรีรัมย์สิมาเว้าถึงเรื่อง ผู้ติดตามหาย อันกับซับหายนะคะ ก็คือว่า ของสาวบุรีรัมย์นี่หายซุมื้อ หายมื้อละหกคนเจ็ดคนหายซุมื้อ บัดนี้อันสาวบุรีรัมย์ก็เลยได้ไปเบิ่งคลิปของอ้ายคนหนึ่งนะ เพิ่นก็บอกว่าจั่งซี้เพิ่นว่าสาเหตุของซับหายคือหนึ่ง คือ อัน คนที่เฮ็ด YouTube คือกันจั่งซี้มากดติดตามกัน พอมากดติดตามกันแล้ว แล้วบัดนี้ก็คือเบิ่งคลิปเฮาบ่ถึง3นาทีคือว่าบ่ถึง3วิจั่งซี้แหม เฮาต้องก่อนที่ว่าเฮาสิไปกดติดตามผู้ใดเฮาก็ต้องเบิ่งคลิปเขาเจ้าก่อนนะค่ะ เพราะว่า YouTube มันก็ฉลาดเด้ค่ะ มันตัดออกเด้แล้วเวลาเฮาไปคอมเมนต์ผู้ใดเนี่ย ต่อไปนี้ก็คือว่าให้รู้คือว่าหนึ่ง ห้ามไปขอให้เขากดติดตามเฮา YouTube มันก็ตัดออก สองก็คือว่าถึงเฮาสิเขียนว่าบวกหนึ่งมันก็ฮู้มันก็ตัดออกคือกัน เพราะฉะนั้นเวลาเฮาไปคอมเมนต์ก็คือให้คอมเมนต์ ตรงๆอาหารที่เขาเฮ็ดจั่งซี้นะ เพื่อที่แบบว่าYouTube มันสิบ่ตัดอันเขาออกอะนะ อันตัดคนติดตามออกแหม บางเที่ยเฮาเฮ็ดหลายๆคลิปแล้วบัดนี้ เฮาคิดว่าเออผู้ติดตามเริ่มเข้ามาแล้วจั่งซี้บัดนี้อัน YouTube มันตัดออกจั่งซี้มันเสียกำลังใจนะคะ พี่น้องอีหลี อันนี้ ก็ได้แบบ อยากฝากกันคนเพื่อนๆที่ว่า มาติดตามสาวบุรีรัมย์นะคะว่า ก็คือว่าให้เบิ่งคลิปอันสาวบุรีรัมย์ให้จบแล้วค่อยกดติดตามเพราะว่าสาวบุรีรัมย์ก็เฮ็ดจั่งซั้นคือกันนะคะ เพราะว่า มันสิได้แบบ อันมีกำลังใจสู่ผู้สู่คนไหมค่ะแม่นบ่ นั่นแหละค่ะก็คือขอให้เบิ่งคลิปกันให้มันจบนะคะหรือว่าเบิ่งบ่จบก็คือขอให้แบบว่าเบิ่งเกิน3นาทีนะคะเพราะว่า อัน YouTube มันตัดออกไปเลยนะมันหมดกำลังใจนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทุกคนอัน เป็นคือสาวบุรีรัมย์ก็คือลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเพราะว่ามันสิเป็นการดีสำหรับสองฝ่ายเด้อค่ะ บางทีมันเมื่อยมันกำลังใจมื้อวานก็หายไป6คน7คนมื้อนี้ก็หายอีก6คน7คน เฮาเฮ็ดคลิปซุมื้อเฮาก็อยากสิมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ไปเรื่อยๆ เวลาเฮาถ่ายรูป ลูกเฮาจั่งซี้เฮาก็ลูกก็ยังว่า พอลูกเห็นปึ๊บคลิปเฮาเพิ่มขึ้นคนยอดคนเบิ่งยอดวิวยอดคนติดตามเพิ่มขึ้นเด็กน้อยมันก็สิได้มีกำลังใจนำมันนะค่ะ สาวบุรีรัมย์ก็ฝากไว้เด้อค่ะฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามสาวบุรีรัมย์ค่ะอย่าเพิ่งกดผ่านนะคะอย่าเพิ่งเบื่อค่ะมากินของแซ่บๆด้วยกันก่อนค่ะขอบคุณนะคะ มาค่ะ กินบัดเนี่ย เริ่มต้นการกิน แซ่บๆ มันสูนมา ถ้าคลิปย้ำน่ะไม่ก็จะหาย้ำนั่น เลยศูนย์ เศร้าศูนย์ละกินดีกว่า ของแซ่บๆอยู่ข้างหน้าเนี่ย แซ่บดีๆพี่น้อง อ่อมไก่ ใส่ปลาแดกนัวๆ แซ่บครับ มา อันนี้มันก็เป็นความรู้อย่างหนึ่งเด้ ให้เฮารู้นะเพราะว่าบางเที่ยเฮาจับผิดจับถูกนะพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้อง ถ้าผู้ใดติดตามเนี่ย มาคอมเมนต์สาวบุรีรัมย์มาติดตามสาวบุรีรัมย์แล้วสาวบุรีรัมย์บ่ลืมดอกสาวบุรีรัมย์สิกลับขึ้นไปติดตามให้แต่ว่าก็คือ ให้รอก่อนประมาณสัก มื้อสองมื้อสาวบุรีรัมย์สิกลับไปติดตามให้ซุคนเลยค่ะ ถ้าเกิดผู้ใดติดตามสาวบุรีรัมย์แล้วนะ บ่ต้องย้านว่าสาวบุรีรัมย์สิบ่กลับไปติดตามนะคะ เดี๋ยวนี้ YouTube มันเฮ็ดแบบกฎใหม่จั่งซี้นะ หลายอย่าง มันเลยเป็นแบบว่า เฮ็ดให้คนเฮ็ด YouTube ยากขึ้น แล้วก็สมัยก่อนมันบ่ยากปานนี้นะค่ะ เดี๋ยวนี้มันก็ยากขึ้น ยากขึ้น ทำใจเอาตั๊ว เฮ็ดว่าซั่น ตัดซุมื้อ ก็ท้อคือกันเด้ค่ะ สาวบุรีรัมย์นะ เบิ่งคลิป สิไปติดตามผู้ใดนี่ สาวบุรีรัมย์สิเบิ่งคลิปจนจบ ถ้าเกิดว่าบ่มีเวลา สาวบุรีรัมย์ก็สิเบิ่ง อันอย่างน้อยๆ คือ 3 นาที ถ้าบ่มีเวลา จะค่อยคอมเมนต์ ก็แซ่บพ่อแม่เนาะ มา หอม โอ้ย หอมปลาแดก โอ้ย รับไม่ได้ รับไม่ได้กับกลิ่นปลาแดก อยู่เมืองนอกโดน กินคำไหนก็เลียมือคำนั้น ทั้งแซ่บทั้งฮ้อน ทั้งเผ็ดพร้อม มื้อนั้นเห็นไอ้ลิงเล็กเพิ่นเฮ็ดอัน เพิ่นปิ้งอัน คลิปเพิ่นปิ้งอันกบแหม ก็อยากอ่อมกบแหม คือสิแซ่บ แต่ว่าอยู่นี่มันบ่มีอัน มันหากินกบยาก อ่อมกบตัวใหญ่ๆ เนาะ คือสิแซ่บ เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง มื้อหลังสิมาเว้าสู่ฟังอีก สิเฮ็ดแนวแซ่บๆมาให้กินอีก ย้านคลิปมันยาวโพด ย้านคนบ่อยากเบิ่งอะนะ กับผู้ใดก็ฟังไว้ เวลาติดตามผู้ใดก็ซ่างเด้อค่ะ ก็คือผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สาวบุรีรัมย์นะคะ สิได้มีกำลังใจ สาวบุรีรัมย์กับลูกสาวบุรีรัมย์สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปตลอด ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย